ทุกคนวันนี้พามาดูปลาวาฬนะคะ ให้ได้เห็นด้วยตาตัวเอง ที่นี่คือบอสตันสหรัฐอเมริกาค่ะ ปอมก็ซื้อตั๋วออนไลน์นะคะ มารับตั๋วหน้างาน แล้วก็ไปต่อแถวรอขึ้นเรือค่ะ แถวนี้คือยาวมากจริงๆแล้วว่ายาวไปถึงป่าหิมพานต์นู่นนะคะ
อยู่บนเรือแล้วค่ะตอนนี้ คนเยอะมาก เออ
ด้วยความที่เราไม่รู้นะ เราไปจองที่นั่งจากข้างนอกก่อนอะไรเงี้ย ก็คิดว่าแบบกลัวจะพลาดอะไรไป นั่งไปนั่งมาลมตีหนาวนู่นนี่นั่น ก็เลยคิดว่าเฮ้ยมานั่งข้างในดีกว่านะ
หลับเป็นหลับรอ
ใช่ค่ะ นอนรอไปเลยค่ะ เพราะว่าใช้เวลานานเหมือนกัน สามถึงสี่ ชั่วโมงเนี่ยกว่าจะไปถึงที่เราจะเห็นปลาวาฬได้นะคะ นั่งไปนั่งมาก็มึนหัวนะ ไม่ต้องกลัวจะพลาดอะไรไปค่ะ เพราะว่าเวลาที่เขาเขาเห็นน่ะหมายถึงว่าทัวร์เขาเห็นน่ะเขาจะบอกให้เราเริ่มเตรียมตัวมามาดู ทุกคนก็จะเริ่มออกมาข้างนอกแล้ว นี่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 เห็นปะเนี่ยคือแบบจริง ๆ มันถ่ายยากมากเลยนะ มันจะเห็นหัวคนจนเนี่ยแบบเห็นแล้วแบบแค่เห็นอันนี้เราก็ว่าแบบพีคแล้วนะ แล้วมาเห็นตัวนี้อีกอะมีคนชี้ใช่ป่ะเออแบบหูเราเคยเห็นแต่ในสารคดีอะเห็นไกลขนาดนี้ก็แบบว่าพีคมากๆแล้วเนี่ย อันนี้ซูมให้เห็นใกล้ๆนะคะ คือแบบนางก็ระบำไปให้เราดูไปเลยสิคะแบบว่านางก็แบบโอ้โห ประทับใจมากๆเลยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวจะให้ดูไฮไลท์ตรงนี้นะคะ ไม่กรี๊ดยังไงจะไหวอะเห็นใกล้ขนาดนี้นะคะ คุ้มแล้วเนี่ยคือตอนแรกมาก็กลัวว่าจะไม่เห็นใช่ไหมแต่ว่ามาแล้วก็ได้เห็นขนาดนี้คือประทับใจมากๆค่ะ ใครที่จะมาอย่าลืมเอาเสื้อกันหนาวมานะหนาวค่ะ หรือว่าใครหิวข้าวหิวน้ำเขามีของขายนะคะ ไม่ต้องกลัวอดค่ะ breakfast sandwich น้ำขนมแล้วก็แบบพวกกาแฟอะไรแบบเนี้ยหรือว่าใครอยากจะ adopt ปลาวาฬนี่เขาเขียนไว้นะว่า cash only สามสิบ เหรียญแต่ว่าข้อมูลอื่นน่ะไม่รู้เหมือนกันนะคะ ใครมาแล้วอย่าลืมมาดูนะ Whale Watching ค่ะ